ดีค่ะ พามาชมสวนนะคะเนาะ ชมสวนดอกไม้บ้านเอื้อยเด้อค่ะเด้อ ทั้งดอกไม้ทั้งผักปนเปขี้เล่นั่งกันนะคะเด้อ นี่ค่ะ ยอดจากดอกดาวเรือง ดาวเรืองค่ะ มีทุกอย่างค่ะ ดาวเรือง บักบานชื่น บักเขือ มีหมดนะคะเด้อ บักเขือก็มีค่ะ เพิ่นสิปลูกผสมปนเปเนาะ ขี้ดินขี้ดอนเพิ่นหน่อย เพิ่นก็เลยปลูกผสมปนเปกันเด้อค่ะเด้อ พุ้นนะ งามปานหยังมึงเนี่ย อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นบักขามก็มีค่ะ ต้นบักขาม ผักแพว บักเขืออันนี้นะ ผักแพวค่ะ ผักสะระแหน่ ต้นไอ้ผักคาดเด้อค่ะเด้อ มีหมด บักแปบ ถั่วแปบ ต้นข่า มีหมดเด้อยาย ลาวปลูกไปพุ้นนะ โอ้ โหระพาก็พุ้นนะ โหระพาก็อยู่นี่ โอ้ โหระพา ฝั่งนี้ก็ต้นบักฮุ่งค่ะ ต้นบักฮุ่งก็ดอกดาวเรืองค่ะ นี่ค่ะ ดอกดาวเรืองเนาะค่ะเนาะ หลายปานหยัง ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ อันนี้ก็ต้นอิหยังเนาะ ต้นก็หมากไอ้กระทกรก อิหยังเขาเอิ้นภาษาไทยกลางเอิ้นหยังเนาะ เสาวรส โอ้ บักเสาวรสเนาะค่ะเนาะ บ้านยายใสเอิ้นกระทกรก แต่ว่าภาษาไทยกลางเขาจะเอิ้นเสาวรสนะคะ ที่เอามากินนั่น ข้างในผ่าเคิ่ง เขาเอาขวานขวานออกมานั่นแหละ นั่นล่ะ โอ้ล่ะว่ะ โอ้ย มึงดูพุ้นนะ ต้นกล้วยแตกออกแตกออกเนาะ เราไปเอามาบ้านยายใสหน่อเดียว มันแตกออกแตกออกพุ้นนะแม่นะ โพดอีหลีพุ้นนะ ปลูกหยังก็งามยายอันนี้ค่ะ ปลูกหยังก็งามนะ ข้างๆ มีตะไคร้ บักเขือ บักแข้ง โอ้ย พุ้นนะ ผักนะ ผัก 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 โอ้ แล้วบ่เก็บไปให้ลวกให้หยังหน่อยายนี่ เอาเนี่ย ผักอันคาดเนี่ย งามปานหยังค่ะ ตะขอกตะไคร้เด้อค่ะเด้อ พุ้นนะ ปลูกหยังงามหมดค่ะ ปลูกหยังงามหมด น้องแมวก็นั่นเนาะ น้องแมวก็ได้ยินเสียงยายใส น้องแมวก็งองแงงงองแงงอยู่ค่ะ ปลูกหยังก็นั่นหมดพุ้นนะ งาม เฮ็ดหยังก็นั่นหมดเนาะ ยายนี่ก็ได้ สวนเราค่ะ สวนน้อยๆ พะเยาะเนาะ เนาะ ค่ะ ต้นบักฮุ่ง ต้นบักกัน มีทุกอย่างทุกแนวเนาะ อย่ามาหยังเป็นหยังพุ้นนะ บักพริก ต้นบักเขียบ ต้นนี้หยังพุ้นนะ ค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง อันนี้ก็บักแข้ง บักแข้งน้อยนะ เขาเอิ้นบักแข้งขมเนาะ เนาะ บักแข้งนี่ ที่มันหน่วยเหลืองๆ นี่ นี่ ต้นบักขามหวานพุ้นนะ เพิ่นก็ปลูกไว้พุ้นนะ พุ้นนะ หลายอย่างหลายแนวเนาะพุ้นนะ โอ้ อันนี้อิหยังนอหั่น โอ้ ต้นยานางบ่ ต้นหยังนอ อันนี้ เออ อิหยังนอ คล้ายๆ ยานางนี่ นะ มีหมดทุกอย่าง ต้นมะระขี้นก ต้นบักม่วง ต้นบักเดือย ต้นข้าวโพด ต้นหยังเราปลูกไว้หมด เราได้หยังมาเราก็มาปลูกไว้นะ อันนี้ต้นบักแตงค่ะ แตงแคนตาลูป เฮาบักแตงหยังก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ ตะไคร้ ค่ะ ปลูกไป ดอกดาวเรืองกำลังงามค่ะพุ้นนะ ดอกดาวเรืองเรากำลังงามค่ะเพื่อนๆ โอ้ อันซ้อนนี่เห็นหยังก็งามเนาะ ปลูก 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 ปลูกไว้เนาะ เห็นบ่คะ สวนน้อยๆ สวนน้อยๆ นะคะ แต่คนเฮาขยันนี่ มันอยู่มีกินเนาะค่ะเนาะ ขยันปลูกขยันหยัง นี่ค่ะ ค่ะ ยายใสพามาเบิ่งสวนนั่น อันครัวเอื้อยพี่สาวเนาะ ค่ะ มาถ่ายสวนครัวพี่สาวเนาะ ค่ะ มีผักมีหมี่ มีหยังให้เฮา นี่แหละค่ะ ชื่นชม นี่ค่ะ ทำสวนนี่มีความสุขที่สุดเนาะค่ะเนาะ อยู่ในสวนเนี่ย ขอบคุณหลายๆ นะคะเด้อ เพื่อนๆ ที่ให้กำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ